ส่องผลงานเอ็นริเก้ทำไมเชลซีควรต้องรีบคว้าไว้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ เชื่อว่าตอนนี้ครับแฟนเชลซีคงจะรู้สึกกันว่าเมื่อไหร่จะปลดพอตเตอร์ เห็นบอกว่าให้เวลาอีก สอง เกมบ้าง สาม เกมบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่า โอ้ย ควรจะปลดไปได้แล้ว หรือถ้าแพ้ลีดส์ไปเนี่ยก็ควรจะปลดไปได้แล้ว อย่าปล่อยให้มันคาราคาซังมากกว่านี้เลยนะครับ และชื่อกุนซือที่ต้องบอกว่าตอนนี้มีกระแสข่าวมาอย่างแรงนั่นคือหลุยส์เซริเก้ครับกุนซือชาวสเปนนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามเขาเยอะมากๆครับ ตอนนี้ครับว่างงานอยู่ครับกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีคนนี้ครับก็หมดสัญญากับทีมชาติสเปนนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งเขาคนนี้นะครับก็เคยคุมทีมมาแล้วหลากหลายทีมนะครับโรม่าเซลตาบีโกบาร์เซโลนาแล้วรวมไปถึงทีมชาติสเปนนะครับผมก็คือข่าวคราวก่อนหน้านี้นะครับผมเอลชูริงกิโตเนี่ยเคยมีการรายงานเมื่อนานมาแล้วนะครับว่าตกลงเซ็นสัญญากับเชลซีสามปีรับค่าเหนื่อยสิบสองล้านยูโรต่อปีแต่ว่าข่าวนี้ก็เงียบหายไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผลงานของแกรมพอตเตอร์เนี่ยมันยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลงนะครับและเมื่อสัก สองสาม วันก่อนเนี่ยมีการรายงานจาก The Chelsea Forum นะครับผมก็รายงานเป็นตุเป็นตะเลยนะฮะว่าเชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยกับหลุยส์เซริเก้แล้วนะครับผมแล้วก็เซริเก้เนี่ยต้องการนักเตะใหม่สักสี่คนแล้วก็หนึ่งนั้นคือการเซ็นขาดชอเฟลิกแต่ว่าเขาไม่ต้องการคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแต่ทำไงได้ล่ะครับข่าวคราวว่าเชลซีเซ็นมาแล้วและก็จะย้ายมาในช่วงของซัมเมอร์หน้าอันนี้ก็ดูแบบว่าเป็นข่าวลือที่แรงมากๆครับจนกระทั่งมีการรายงานจากสปอร์ตนะครับผมถามว่าสปอร์ตเนี่ยฟังได้ไหมก็ตีสัก tier สอง tier สามนะครับผมเพราะว่าอะไรครับทางด้านของสปอร์ตเนี่ยก็เป็นสื่อกระบอกเสียงของบาร์เซโลนาและทางด้านของเซริเก้เนี่ยก็เป็นโค้ชชาวสเปนก็พอฟังได้เขาคนนี้คือตำนานของบาร์ซ่าแม้ว่าจะเคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดก็ตามนะครับผมประเด็นหลักๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสปอร์ตเนี่ยได้บอกว่าหลุยส์เซริเก้เนี่ยปฏิเสธครับในการที่รับงานทีมชาติบราซิลต่อจากติเต้เพราะตอนนี้ครับทีมชาติบราซิลเนี่ยว่างอยู่ครับติเต้เนี่ยออกไปหลังจบฟุตบอลโลกครับและเอริเก้ก็ว่างซึ่งตามรายงานของสปอร์ตเนี่ยได้บอกนะครับว่าเอนริเก้เองเนี่ยก็รออยู่นะครับว่าเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเขาก็รอดูสถานการณ์อยู่และเขาก็พร้อมจะมาคุมที่เชลซีอีกด้วยนะครับผมและแน่นอนเลยครับว่าเอริเก้มาดูนะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรสำหรับลุยส์เอริเก้มาร์ติเนสกาเซียกุนซือวัยห้าสิบสองปีคนนี้ครับแผนของเอริเก้เนี่ยคือ สี่ สาม สาม ที่เล่นเป็นปกตินะครับทีมชาติสเปนก็เล่น สี่ สาม สาม ได้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หลังสามก็พอที่จะปรับ adapt ได้เหมือนกันนะครับผมแน่นอนแหละครับควรจะมองว่าเอริเก้คนนี้เทพในการคุมยุคของบาร์เซโลนามากที่สุดครับวันนี้ผมก็เลยจะพามาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับนั่นของหลุยส์เอริเก้คนนี้นะครับสำหรับทางด้านของหลุยส์เอริเก้นะครับผมกุนซือคนนี้ครับเราจะพามาดูกันเลยครับตอนที่คุมโรม่าอ่ะเราย้อนกลับไปตอนที่ยังไม่เทพหน่อยนะฮะแปดมิถุนายนครับในปี สองพันสิบเอ็ด ครับคุมสั้นๆนะครับหนึ่งฤดูกาลครับสี่สิบสองนัดชนะสิบเจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบหก ครับ ยิง หกสิบสี่ เสีย ห้าสิบเก้า ครับ จากนั้นครับก็กลับมาคุมในสเปนครับกับเซลตาบิโก้ครับในช่วงของปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ คุมไปหนึ่งฤดูกาลครับ สี่สิบ นัดครับชนะ สิบห้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบแปด ยิง ห้าสิบ เสีย ห้าสิบแปด ครับ แต่ว่าจากนั้นมาครับในปี สองพันสิบสี่ ครับเอลิเก้คนนี้มารับงานที่บาร์เซโลนาครับแล้วก็คุมไป สาม ปีคุมไป หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นัด ยิงไป ห้าร้อยสิบเก้า ประตูครับแล้วก็เสียไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประตู ต้องบอกว่าโหดจัดๆนะครับแล้วก็มาคุมทีมชาติสเปนครับภาคแรกเนี่ยคุมไปประมาณสักไม่ถึงปีครับเกือบเกือบปีนะฮะเก้ากรกฎาคม สองพันสิบแปด ถึง ยี่สิบหก มีนาคมในปี สองพันสิบเก้า ครับคุม แปด นัดครับชนะ หก แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับผมยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย เก้า แล้วก็ประกาศอำลาไปเพราะว่าลูกเขาเสียชีวิตเพราะเนื่องจากว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับผมจากนั้นมาครับก็กลับคุมทีมชาติอีกพักนึงครับในช่วงของปลายปี สองพันสิบเก้า ครับในช่วงของพฤศจิกายนแล้วก็คุมถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับชนะ ยี่สิบ เสมอ สิบสี่ แพ้ ห้า จาก สามสิบเก้า นัดนะครับยิงไป เจ็ดสิบหก เสียไป ยี่สิบแปด ประตูครับก็ทีนี้ครับเดี๋ยวจะพามาดูครับว่าตอนคุมบาร์เซโลนาเนี่ยในช่วงของปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเริ่มในปี สองพันสิบสี่ ครับเอลิเก้เนี่ยจับงานบาร์เซโลนานะครับผมแล้วก็ฤดูกาลนั้นฟอร์มยังโหดเลยเลยครับในปีนั้นเนี่ยบาร์เซโลนาครับ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยเขาสามารถพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนโกปาเดเลและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิโอเนลเมสซี่เนี่ยยิงไปถึง ห้าสิบแปด ประตูทุกรายการนับว่าไม่ธรรมดาครับแล้วก็ปีนั้นบาร์ซ่ายิงไปถึง หนึ่งร้อยสิบ ประตูเสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตูเก็บไป เก้าสิบสี่ คะแนนในลาลิก้าสเปนครับปีต่อมาครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยก็พาบาร์ซ่าคว้าแชมป์เช่นเคยนะครับผมต้องบอกว่าปีนั้นไม่ธรรมดาอย่างมากครับผลงานครับเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนแชมป์โกปาเดเลแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับเรียกได้ว่าคว้าแชมป์ไปสี่ถ้วยครับปีนั้นลุยส์ซัวเรสเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรครับ ห้าสิบเก้า ประตูยิงอย่างโหดร้ายเลยกันเดียวเดียวฮะต้องบอกว่า เอ็ม เอส เอ็น ยุคนั้นโหดมากครับยิงไป หนึ่งร้อยสิบสอง ประตูเสีย ยี่สิบเก้า ประตูครับปีสุดท้ายของเอลิเก้ครับไม่ได้แชมป์กับบาร์ซ่านะครับผมก็ เป็นรองแชมป์ไปนะครับผมแล้วก็เป็นแชมป์โกปาเดเลนะฮะสามสิบแปด นัดครับก็ยิงไป หนึ่งร้อยสิบหก ประตูเสียไป สามสิบเจ็ด ประตูนี่คือฤดูกาลที่เอลิเก้นั้นโดนยิงมากที่สุดแล้วก็ได้แต้มน้อยที่สุดนะครับปีแรก เก้าสิบสี่ ปีที่สอง เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ปีต่อมา เก้าสิบ นะครับผมก็ถือว่าผลงานก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่แน่นอนแหละครับคนตั้งคำถามนะครับว่าเอลิเก้คนนี้เนี่ยมีระบบลูกรักไหมก็ต้องบอกว่าก็มีระบบลูกรักเหมือนกันนะครับอย่างเช่นทีมชาติสเปนครับประตูเนี่ยต้องใช้เท้าเก่งครับแน่นอนครับว่าถ้าเอลิเก้มาเอดูอาร์เมนดี้หมดอนาคตอย่างแน่นอนในด่านเนี่ยอาจจะเป็นดาบิดลายาในด่านจากเบรนท์ฟอร์ดอาจจะถูกซื้อตัวมาก็เป็นไปได้หรือว่าจะเป็นโรเบิร์ตซันเชสจากไบรตันก็เป็นไปได้แต่เกป้าก็ใช้เท้าได้เหมือนกันนะครับสาเหตุที่เกป้าไม่ติดทีมชาติเนี่ยก็เพราะในเรื่องของฟอร์มเกป้าเพิ่งจะมาดีนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆครับส่วนความสำเร็จครับอันนี้ก็น่าสนใจครับในการเป็นโค้ชของหลุยส์เอริเก้ครับต้องบอกว่าเป็นกุนซือที่มีความสำเร็จติดไม้ติดมือมาพอสมควรนะครับผม ตอนเป็นผู้จัดการทีมครับ สอง แชมป์ลาลิกาสเปนกับบาร์ซ่าครับ สาม แชมป์โคปาเดลเรย์กับบาร์ซ่า หนึ่ง แชมป์ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญากับบาร์ซ่า หนึ่ง แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่ง แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับบาร์เซโลนาแล้วก็เป็นรองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกนั่นเองนะครับผมตอนนั้นกับสเปนนะฮะแล้วก็รางวัลเนี่ยส่วนตัวก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับคิดเห็นอย่างไรครับกับหลุยส์เอริเก้เพราะว่าซีเนดินซีดานยากมากสำหรับผมเนี่ยผมเชียร์เอริเก้มากกว่าโพเชติโนแล้วก็คนอื่นๆนะลองคอมเมนต์มาได้ว่าอยากได้ใครแต่ตอนนี้ครับกระแสของเอริเก้มาแรงมากๆเพราะซีดานเป็นไปได้ยากมากๆเช่นเดียวกันครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คิดอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ฝากติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ